สวัสดีครับ วันนี้มาตอบคำถาม เอฟ ซี หลายคนเลยนะ ถามผมมามากเลยครับ ทั้งคอมเมนต์มาใน TikTok แล้วก็มาใน Facebook อะไรต่างๆนานานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดักซุ่มจับนะ ว่าเห็นตำรวจเนี่ย สามสี่ คน คนหนึ่งสองคนเนี่ยไปดักซุ่มจับตามที่ต่างๆเนี่ยมันผิดกฎหมายไหมมันทำได้ไง ทำไมถึงทำอย่างนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้มา ตอบคำถามนะครับ แล้วก็บอกทั้ง เอฟ ซี ที่เป็นประชาชนแล้วก็เป็นน้องๆที่เป็นตำรวจเรื่องการตำรวจทั้งหลายนะรับฟังไว้นะครับ ผมขอแยกออกเป็นสองส่วนนะไอ้ดักซุ่มจับเนี่ยที่ไปกันคนสองคนไปยืนตามตอกซอกซอยหรือหัวมุมอะไรเงี้ย ประเด็นแรกนะที่เป็นตำรวจจราจรนะ ในส่วนตัวผมมองว่าผมไม่เห็นด้วยเลยนะผมไม่เห็นด้วยนะคือแม้ทางกฎหมายเนี่ยคุณจะมีอำนาจ นะในทางกฎหมายคุณมีอำนาจจะเรียกรถหยุดในทางอะไรสำหรับตำรวจจราจรนะแต่การที่คุณไปยืนคนสองคนนะสามคนดักซุ่มตามที่ต่างๆเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยนะผมบอกว่างี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ แม้จะไม่ผิดกฎหมายแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่เป็นไปตามระเบียบแบบแผนที่ดีงามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจจราจรนะครับจะเรียกรถหยุดในทางจะตั้งจุดตรวจจุดอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่บนท้องถนนนะครับมี นายตำรวจสัญญาบัตรกำกับดูแลการปฏิบัติออกใบสั่งเช่นด่านเป่าเมาอะไรนี้อันนี้ก็ว่าไปตามข้อสั่งการผู้บัญชา ดังนั้นตำรวจในส่วนตำรวจจราจรเนี่ยที่ไปเรียกอะไรเงี้ย ผมไม่เห็นหนึ่งผมไม่เห็นด้วยแล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีเรื่องมีราวเนี่ยมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะไม่ต้องโทรมาปรึกษาผมเลยนะ ผมถือว่าคุณไม่รักษาระเบียบแบบแผนและทำให้คุณทำให้ภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันสูญมันเสียหายมันเสียภาพแล้วประชาชนเขาก็ไม่ชอบนะครับแล้วมันมันมองได้เลยว่าการที่คุณไปทำอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของการไปแอบเรียกรับผลประโยชน์เขามองอย่างนี้กันทั้งหมดแต่เมื่อคุณถูกมองอย่างนี้คุณยังไปทำอยู่อีกล่าสุดก็มีนะครับที่ตำรวจเนี่ยไปอยู่แถวสน.ประเวศใช่ไหมคนหนึ่งจราจรไปดักอยู่อะไรเงี้ยแล้วจนกระทั่งเจอชาวบ้านก็ไปไลฟ์สดไปแล้วก็วงแตกไปอย่างนี้นะถ้ามีเรื่องมาถึงผมหรือเป็นผู้ใต้บัญชาผมเนี่ยผมบอกนะเรื่องพวกนี้ไม่รักษาระเบียบแบบแผนแบบเนี้ย พี่เอาเป็นวินัยร้ายแรงเลยนะครับไม่ใช่แค่วินัยไม่ร้ายแรงวินัยร้ายแรงคือไล่ออกปลดออกอย่างเดียวนะเราบอกเลยงั้นเลิกนะครับใครพบเห็นนะตำรวจจราจรที่ไปซุ่มจับอะไรเงี้ยนะช่วยกันถ่ายนะช่วยกันไลฟ์สดมาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ปรารถนาเว้นแต่เขาจะตั้งด่านเป็นเรื่องเป็นราวบนท้องถนนนะครับมีนายตำรวจสัญญาบัตรมากำกับดูแลนะครับมี กรวยยางมีสัญญาณไฟนะครับอีกเรื่องหนึ่งแต่ไอ้คนสองคนเนี่ยที่เป็นตำรวจจราจรไปอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้อะไรเงี้ยไม่เอานะครับเลิกนะครับแล้วก็ ประชาชนก็จะช่วยกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมเหล่านี้ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่สำนักงานชาติไม่พึงปรารถนา ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับคือที่ไม่ใช่เป็นตำรวจจราจรนะเป็นตำรวจสายตรวจนะหมวกทองนะครับ สองคนสามคนเนี่ยไปซุ่มจับตามหัวมุมตามถนนเนี่ยอันนี้ผมอยากจะเรียนประชาชนทั้งหลายนะครับและ เอฟ ซี ให้เข้าใจตรงกันครับว่า ปกติแล้วการปฏิบัติงานของตำรวจสายตรวจเนี่ยเขาเป็นคู่บัดดี้คือรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันแล้วก็สองคนก็ออกตรวจไป บางพื้นที่ที่มีกำลังพลพอก็รถมอเตอร์ไซค์สองคันก็สี่คนขับตรวจไปตำรวจสายตรวจเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหน้าที่ในการป้องกันนะขับรถออกไปตรวจจุดตู้แดงนะครับขับรถปรากฏกายเพื่อป้องกันอาชญากรรมขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีวิทยุสั่งการจาก จากศูนย์วิทยุของโรงพักเนี่ยให้หยุดพักแล้วก็ตั้งจุดสกัดบริเวณพื้นที่ต่างๆเพื่อจะตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายบางทีเราจะเห็นว่าตามใต้สะพานจุดกลับรถอย่างที่กลับรถเพื่อไปเจอตำรวจสี่คนรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ยแล้วก็เปิดไฟที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เรียกรถหยุดเนี่ยพวกนี้เขาจะตรวจพวกยาเสพติดกับอาวุธปืนนะครับหลักๆคือยาเสพติดกับอาวุธปืนแล้วก็ตรวจค้นซึ่ง คดีจำนวนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคดียาเสพติดอาวุธปืนก็ตรวจได้จับได้จากจากลักษณะนี้เพราะว่าคนร้ายเนี่ยไม่ไม่คิดว่า บริเวณดังกล่าวจะมีตำรวจอยู่นะครับนั้นการตั้งจุดตรวจจุดสกัดของตำรวจสายตรวจมีสองแบบเขาตั้งเป็นเรื่องเป็นราวบนท้องถนนตรวจค้นกันกับอันที่สองคือเป็นลักษณะจุดสกัดเนี่ยตั้งกันสองคนสามคนนะครับดังนั้นถ้าเขาตรวจค้นเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ตรวจค้นเรื่องอาวุธปืนอันนี้ก็ขอให้เข้าใจตรงกันว่าอันนี้เป็นไปตามเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เขาทำงานอยู่เพื่ออะไรครับรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพวกเรานะครับดูแลความเรียบร้อยพวกเราแต่ถ้าเขาไปตั้งแล้วก็เรียกเอามาตรวจปัสสาวะอันนี้ไม่ใช่ละผิดผิดผิดที่ผิดทางแล้วนะครับรถสายตรวจไปตั้งแล้วก็สองคนแล้วก็ไปเรียกรถจุดแล้วไปจับพวกใบขับขี่อันนี้ก็ไม่ใช่ละ ผิดละนะผิดผิดระเบียบแบบแผนแล้วก็ส่อไปในทางที่มันไม่สุจริตแล้วนะครับแต่ถ้าเขาเราเห็นนะบางทีเขาตั้งจุดตรวจแล้วก็ค้นยาเสพติดค้นอาวุธปืนอาวุธมีดอันนี้ก็ถือว่าให้กำลังใจในการทำงานกับตำรวจเหล่านี้นะครับเพราะว่าเขาก็ต้องทำงานต้องมีผลการปฏิบัติเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมดังนั้นนะครับการดักซุ่มจับเนี่ยมีสองอันนะครับตำรวจจราจรทุกมิติผมไม่เห็นด้วยแล้วก็เป็นการไม่รักษาระเบียบแบบแผนด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นสายตรวจก็ให้แยกแยะนะครับถ้าเขาเป็นการตั้งจุดสกัดสองคนสามคนนะครับตามใต้สะพานตามในตอกซอกซอยต่างๆเพื่อค้นหายาเสพติดกับอาวุธปืนอะไรลักษณะนี้โอเครับได้นะครับก็เป็นให้กำลังใจเขาแต่ถ้าวัตถุประสงค์อื่นนะเช่นเป็นสายตรวจไปตั้งตรวจฉี่ไปเป่าเมาอันนี้ไม่ใช่ละนะครับไม่ใช่ละเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวถ้ามีปัญหาขึ้นมาผมบอกเลยว่าลักษณะเนี้ย ผู้บัญชา ไม่สนับสนุนนะแล้วก็ถ้าคุณมีปัญหาถ้าเป็นผู้ใต้บัญชาผมเนี่ยคุณเจอวินัยร้ายแรงนะผมไม่เอาแค่วินัยไม่ร้ายแรงผมถือว่าเกิดความเสียหายต่อสำนักงานชาติและคุณก็ไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็ฝากไว้นะครับทั้งส่วนที่เป็นกำลังใจให้กับตำรวจที่ทำงานนะครับด้วยความตั้งใจเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยกับคนที่ไม่รักษาไม่คำนึงถึงสิทธิประโยชน์หรือว่ากฎหมายอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งเราต้องไป ช่วยกันตรวจสอบนะครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ